จริงๆแล้ว นิยายควรจะจบ นางเอกพบรักแท้เริ่มต้นใหม่ เข้าพิธีวิวาห์น่าอวยชัย ฉากสุดท้ายจบที่จูบบริบูรณ์ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Long Klon Channel ค่ะ และในวันนี้เพียงก็มีบทกลอนมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ นับแต่วันที่เธอเดินจากไป แม้หัวใจมีช่องโหว่ มีแผลกว้าง แต่ความเจ็บเริ่มทุเลา เริ่มเบาบาง กาลเวลาได้สร้างเกราะป้องกัน ครองตนไหวลุกขึ้นได้ในที่สุด อยู่ในจุดที่เข้มแข็งแกร่งเกินฝัน จากตอนแรกคิดว่าไม่มีวัน วันนี้ฉันยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ จริงๆแล้ว นิยายควรจะจบ นางเอกพบรักแท้เริ่มต้นใหม่ เข้าพิธีวิวาห์น่าอวยชัย ฉากสุดท้ายจบที่จูบบริบูรณ์ <laughs> โถชะตาดั่งฟ้าโกรธต้องโทษหนัก คนลวงรักที่ควรห่างควรสาบสูญ เป็นลูกค้าของเจ้านายต้องเทิดทูน เกือบเสียศูนย์เพียงแวบแรกที่สบตา เรามันโปทำงานได้ไม่กระทบ ก็แค่คนเคยคบไม่หนักหนา โชว์ให้เห็นศักยภาพประจักษ์ตา ไม่มีเธอก็ใช่ว่าจะสิ้นใจ งานลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดี การันตีความสามารถอันเฉิดฉาย หัวหน้าปลื้มลูกค้าประทับใจ ฟันค่าคอมไปหลายในงานเดียว กลับถึงห้องอาบน้ำโลกพลันเปลี่ยน คนที่เก่งที่ว่าเซียนว่าโฉบเฉี่ยว เจ็บเหลือเกินร้องไห้โฮแต่ผู้เดียว เพียงเพราะเสี้ยวความทรงจำที่รังควาน ค่ะ จบไปแล้วสำหรับบทกลอนของเราที่เอามาฝากใน อี พี นี้ เพียงให้ชื่อว่า ทำใจอีกครั้ง นับหนึ่งอีกที ค่ะ ก็ห่างหายจากการลงบทกลอนไปนานมากนะคะสำหรับช่องนี้ ด้วยภารกิจหรืออะไรใดๆ เลยไม่ได้แต่งกลอนมาฝากท่านผู้ฟังกัน แต่ว่าจะกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ หลายๆอย่างเริ่มลงตัวละ เดี๋ยวงั้นเพียงจะลงคลิปเกี่ยวกับบทกลอนให้ฟังทุกวันหวยออกละกันนะคะ เผื่อว่าจะได้จะลงจิตใจของใครที่อาจจะแบบโดนหวยกินไปเนาะ แล้วก็เป็นการยินดีกับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเนาะ ก็มาฟังบทกลอนเพราะๆที่จะเอามาฝากกันทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้เพียงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบทกลอนเพราะๆที่จะเอามาฝากกัน และนอกเหนือจากบทกลอนเนาะ เพียงก็จะมีความรู้เกี่ยวกับคนวัยทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษี เรื่องของการเงิน เรื่องของประกันสังคม รวมทั้งข่าวคราวการสมัครงานต่างๆ เอามาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ถ้าอยากฟังคลิปก่อนใครก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ